ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Fat Creative นะครับ วันนี้เราก็มาเจอที่ วันนี้เรามากินกันที่ไหนนะ ชื่ออะไร
ตึงโป๊ะไม่รู้ชื่ออะไรมาก
สุดเทนอะไรนะ นี่นะฮะก็ เซนิกูเทน เซนิกูเทน
นะ
เซนิกูเทนที่เอกมัย
จะมาในกล้องไม่ดีเลย
นะ
ในกล้องไม่ดีเลยใช่ปะ
ได้ยิน เสียงไฟนะ ตอนนี้ไม่นะฮะ เพราะว่าคุยนานไปหน่อย ใส่เอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับมือกล้อง ก็ยินดีต้อนรับสู่ The Fat Creative Channel อีกครั้ง วันนี้เรามากันที่บุฟเฟ่ตรงเอกมัยเนาะ เป็นเนื้อ ถ่ายคือเนื้อนิดนึง เราจะได้ดูง่ายๆเราจะได้กินกัน
แบบนี้ฮะ
<laughs> ยังไงไม่รู้ว่าเรียกว่าเนื้ออะไรนะ เรียกว่าเนื้ออะไรฮะ
อุ้ย ตะกร้าน่าจะเป็นสันใน
ก็ดีนะ ถือว่ารสชาติดี อร่อย ก็พนักงานก็บริการดีรวดเร็ว เดี๋ยวลองชิมเนื้อกันหน่อย อันนี้จะไหม้นิดนึง เดี๋ยวลองดู
สีเขาน่ากินเลยเฮ้ยยังไม่ได้ถ่ายเลย
แล้ว
อร่อยฮะ
อีกคำยัง
ร้อนเหรอ
โอ้